รวมราคานักศึกษา iPad Gen เก้า แล้วก็ iPad mini รุ่นที่ หก นะครับผม ใครที่กำลังจะเล็งๆซื้อแบบนักศึกษาอยู่เนี่ยจะต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่ แล้วจะถูกกว่าซื้อปกติกี่บาทนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ไอซ์มาเล่าให้ฟังกันนะ ก็หลังจากที่ iPad ทั้งสองตัวนี้นะครับผมเปิดตัวไปในงานเดือนกันยานะครับผมคิดว่าน่าจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่นอนหลังจากวางขายนะครับผมเพราะว่าเนื่องด้วยจากสเปคเอ่ยนะครับที่มีความคุ้มค่าแล้วก็เรื่องของราคาด้วยนะทั้งสองตัวเลยนะครับผมซึ่งทั้งตี๋ไอซ์แล้วก็พี่ตี๋โอนะครับได้สรุปสเปคของทั้งสองตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากจะรู้ว่าทั้งสองตัวนี้มีอะไรยังไงเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่เราทั้งสองคนเนี่ยได้ทำการสรุปไว้ก็ได้นะครับผมหรือว่าอ่ะตอนนี้เนี่ยอยากจะรู้ราคาแล้วล่ะเพราะบางคนเนี่ยน่าจะเป็นนักศึกษากันอยู่และทาง Apple เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นนะครับผมในการจัดราคาพิเศษให้สำหรับคนที่เป็นนักศึกษาอยู่นะครับจะได้ราคาในการซื้อพวก iPad พวก MacBook เนี่ยในราคาพิเศษนะครับผมซึ่งแน่นอนสองตัวนี้เนี่ยก็ต้องมีราคานักศึกษานะครับหลายคนนะจะต้องเตรียมเงินรอเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะต้องเตรียมอะไรยังไงเท่าไหร่เนี่ยยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะจะได้มาอัปเดตเรื่องราวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นิดนึงจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางอาตี๋รีวิวนั่นเองนะครับมาเริ่มกันที่ iPad ที่ราคาย่อมเยาวที่สุดณตอนนี้ของทาง Apple นะครับนั่นก็คือ iPad ตระกูล Gen ก็คือ iPad Gen เก้า นะครับผมอ่ะโดย iPad Gen เก้า นะครับก็จะมีอยู่สองรุ่นสองแบบด้วยกันก็คือแบบ Wi-Fi นะครับผมกับแบบ Wi-Fi บวก Cellular นะครับผมซึ่ง Wi-Fi ก็จะใช้ได้ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับส่วน Wi-Fi บวก Cellular อันนี้จะสามารถใส่ซิมเพื่อเอาไปใช้อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตอะไรก็ว่ากันไปนะครับมีสองแบบเนาะซึ่งถ้าใครจะสงสัยนะครับผมว่าจะซื้อ Wi-Fi หรือว่าแบบ Cellular ดีเนี่ยเดี๋ยวทางตี๋รีวิวจะทำคลิปมาบอกให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับผมในตัวของ iPad Gen เก้า นะครับผมจะมีอยู่สองความจุด้วยกันก็คือความจุ หกสิบสี่ กิกกับความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับผมอันนี้เป็นความจุที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาใหม่จากตัวของ iPad Gen แปด เนาะเออมีจุขึ้นมาอีกหนึ่งเท่านะครับโดยราคาความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับในราคาของนักศึกษาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับอีกเจ็ดร้อยบาทนะครับอ่าถ้าเราเอาไปเทียบกับราคาปกตินะครับผมจะถือว่าถูกกว่าตั้งเจ็ดร้อยบาทแน่เออถือว่ายังถูกกว่านะครับผมส่วนในรุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับผมตัวนี้ราคาสำหรับนักศึกษาน่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมแล้วถ้าเอาไปเทียบกับราคาปกตินะก็จะถูกกว่าตัวปกติเนี่ยอยู่ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับเออถือว่าถ้าใครแบบมีงบหน่อยนะขึ้นมา สองร้อยห้าสิบหก ก็จะถูกกว่าราคาปกติไป หนึ่งพัน นะครับเออมาถึงคิวตัวของ Wi-Fi บวก Cellular บ้างบางคนอยากจะได้ที่มันใส่ซิมได้เผื่อเอาไปเล่นนอกมหาวิทยาลัยนะครับผมหรือว่าเออบางคนต้องติดตามอะไรตลอดเวลานะมี Wi-Fi มี Cellular ด้วยก็ทำงานได้เชื่อมต่อตลอดเนาะส่วนในตัวของ หกสิบสี่ กิกนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับผมถ้าเอาไปเทียบกับตัว Wi-Fi Cellular หกสิบสี่ กิกราคาปกตินะครับผมถูกลงมาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับเออนี่ก็ถูกมา หนึ่งพัน นะเผื่อใครอยากจะได้เป็น Wi-Fi Cellular นะครับตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา สองหมื่น กับอีก หกร้อย บาทในราคาสำหรับนักศึกษานะครับและถ้าเอาไปเทียบกับราคาปกตินะครับผมจะถูกกว่าราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพัน กับอีก สามร้อย บาทนะครับเออถ้ายิ่งเป็น Wi-Fi บวก Cellular แล้วก็ความจุสูงสุดด้วยนะก็ถือว่ามีความคุ้มมีความต่างกับราคาปกติเนี่ยอยู่พอสมควรเลยนะครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทเนี่ยก็ราคานักศึกษาของ iPad Gen เก้า นะครับผมก็ประมาณนี้นะมี range ราคาที่ลดลงมาจากตัวของปกติอยู่ที่ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมนี่แล้วแต่ความจุแล้วก็ Wi-Fi หรือ Cellular ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับผมมาถึงคิว iPad mini หก นะครับรอบนี้แน่นอนเปลี่ยนตัวดีทรงดีไซน์ต่างๆทำให้เฮ้ยหลายคนเล็งที่จะซื้อแล้วก็รอที่จะซื้อเพราะด้วยความเป็นหน้าจอเต็มขอบเต็มจอแล้วก็ไซส์ขนาดมินิมินิน่ารักสีต่างๆด้วยนะครับก็จะมี สอง แบบเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือตัว Wi-Fi แล้วก็ Wi-Fi บวก Cellular นะครับแล้วก็มี สอง ความจุด้วยนะก็คือ หกสิบสี่ กิกและก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับมาเริ่มกันที่ตัว Wi-Fi ของ iPad mini รุ่นที่ หก นะครับผมในตัวของความจุ หกสิบสี่ กิกเนี่ยตัวนี้ถ้าเป็นในราคานักศึกษานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กับอีก หนึ่งร้อย บาทและถ้าเอาไปเทียบกับราคาสำหรับคนปกตินะครับจะถูกลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเลยนะครับเอออันนี้ถือว่าห่างกันอยู่ในหลักเกือบ สองพัน แล้วนะครับเออถ้าเป็นตัวของ iPad mini นะถ้าดูความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับผมในราคานักศึกษาจะซื้อในราคา สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้าไปเทียบกับราคาปกติจะถูกกว่าอยู่ที่ สองพัน กับอีก สามร้อย บาทนะครับเออเกินหลัก สองพัน ขึ้นมาแล้วนะครับถือว่าประหยัดไปได้เยอะพอสมควรเหมือนกันและถ้ามาดูในตัวของ Wi-Fi บวก Cellular นะครับผมความจุ หกสิบสี่ กิกอันนี้ราคานักศึกษาจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับและถ้าไปเทียบกับราคาปกตินะครับผมก็จะถูกกว่าอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทเหมือนกับตัวของสองร้อยห้าสิบหก รุ่น Wi-Fi นะครับผมอันนี้ราคามันเท่ากันเนาะและถ้ามาดูตัวที่ความจุสูงสุดนะครับผม สองร้อยห้าสิบหก กิกกับ iPad mini รุ่นที่ หก Wi-Fi บวก Cellular นะครับผมราคานักศึกษาจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กับอีก หนึ่งร้อย บาทและถ้าไปเทียบกับราคาปกติจะถูกกว่าอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับผมเออถือว่าประหยัดได้หลักเกือบ สามพัน กับความจุสูงสุดแล้วก็เป็น Wi-Fi บวก Cellular ในตัวของ iPad mini รุ่นที่ หก นะครับผมถือว่าอ่ะก็ยังมี ความคุ้มความประหยัดกว่าเราเอาไปซื้อในราคาเต็มนะครับอ่าแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมถ้าใครคาดหวังนะครับว่าตัวของทั้ง iPad Gen เก้า กับ iPad mini รุ่นที่ หก เนี่ยเฮ้ย อันนี้จะทันโปร Back to School หรือเปล่า หรือว่าโปร Back to School ในปีถัดๆไปเนี่ยจะได้ร่วมรายการหรือเปล่านะครับผม อันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่า iPad Gen ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Gen เจ็ด Gen แปด หรือว่า Gen เก้า Gen สิบ สิบเอ็ด อะไรอนาคตก็ว่ากันไปนะครับผม หรือว่า iPad mini ก็ตามนะครับผมทุกรุ่นทุกซีรีส์เนี่ยสองรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้เข้าร่วมตัวของ Pro Back to School นะครับผม อันนี้อ่ะใครรอว่าแบบต้องต้องได้คู่กับตัวของ AirPods เนี่ย อันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับผมอ่าไม่ได้ร่วมกับโปรโมชั่นตรงนั้นนะครับ และก็ทิ้งท้ายแถมให้อีกนิดนึงนะครับผมนั่นก็คือตัวทั้งสองตัวนี้เนี่ยแน่นอนจะต้องใช้งานคู่กับตัวของปากกา Apple Pencil นะครับผม <laughs> ก็เลยแถมราคา Apple Pencil มาในนี้เลยแล้วกันนะครับผมเผื่อใครอยากจะรู้ว่าตอนนี้ราคามันมีโปรนักศึกษาหรือเปล่านะครับผม Apple Pencil ไม่มีราคาโปรนักศึกษานะครับผมราคาของ Apple Pencil รุ่นที่สองนะครับที่ใช้คู่กับ iPad mini รุ่นที่หกเนี่ยอันนี้อยู่ที่ราคา สี่พัน กับอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมถือว่ายังคงมีราคาที่ สูงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ และตัวของ Apple Pencil รุ่นที่หนึ่งนะครับที่ใช้คู่กับตัวของ iPad Gen เก้า เนี่ยตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับเออก็อ่ะยังไงใครที่ดูราคาตัวของ iPad ไปแล้วนะครับยังคงต้องแบบอ่ะเผื่อๆราคา Apple Pencil ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ไอ้ก็รวมมาในคลิปนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วถ้าใครคิดว่าโอเคอ่าผมอาจจะไม่ได้มองเป็นรุ่นตรงนี้อยากจะได้รุ่นที่มันอ่ะเก่าลงมาหน่อยยังพอใช้งานได้อีกสักนิดนึงนะครับผมก็สามารถลองไปดูได้ที่เว็บชี้เป้า ดอท คอม ได้นะครับซึ่งในนั้นน่ะเป็นเว็บที่รวมทั้งสินค้า Apple รวมทั้ง Accessory ต่างๆนะครับผมในราคาดีๆนะครับแล้วก็มีพวกโปรโมชั่นพิเศษซึ่งโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมของทางเอ่อ Gadget Accessory ต่างๆแล้วก็พวกสินค้า Apple ต่างๆเนี่ยรวมมาไว้อยู่ที่ชี้เป้า ดอท คอม ไว้แล้วนะครับลองเข้าไปเช็คราคาตรงนั้นกันได้นะเผื่อใครไม่ได้อยากได้รุ่นใหม่ล่าสุดแบบนี้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ซี ดับเบิลยู กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทุกๆช่องทางนะครับทั้ง Facebook นะครับผมทั้ง YouTube นะฮะหรือว่าใครจะไปดูใน TikTok ก็สามารถกดติดตาม TikTok ได้และตอนนี้เรายังมี ไลน์ นะครับผม ไลน์ อาตี๋รีวิวนะสามารถกดเข้าไปแอด ไลน์ กันได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เนี่ยทุกๆอย่างทุกช่องทางเนี่ยไว้ที่ใต้คำอธิบายแล้วกันยังไงก็ลองเข้าไปติดตามเราได้ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้แต่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ